สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ของระดับม.2 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของจำนวนจริง เพราะฉะนั้นในจำนวนจริงเนี่ยมีบทนิยามมากมาย ซึ่งนักคณิตศาสตร์นั้นให้บทนิยามเอาไว้ค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ในระดับม.2 เนี่ยเราจะเรียนกันแค่ จำนวนอตรรกยะ และก็จำนวนตรรกยะ นะครับ เพราะฉะนั้น ในจำนวนอตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนั้น วันนี้เราจะเน้นในเรื่องของจำนวนตรรกยะ เหตุผลเพราะว่าอะไร จำนวนตรรกยะนั้นมันจะมีแผนภูมิหรือว่าแผนผัง ของเขาอยู่ ในเรื่องของแผนผังจำนวนจริง มันก็จะแบ่งออกเป็น2ภาค ก็คือ ภาคที่เป็นจำนวนอตรรกยะ และจำนวนตรรกยะ ในจำนวนตรรกยะเนี่ย มันจะแบ่งออกมาเป็นได้3กรณี หรือ3ทางก็ได้ แต่ในที่นี้ ความหมายของจำนวนตรรกยะเนี่ยนักเรียนพอทราบไหม ว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งนักคณิตศาสตร์หลายๆคนนั้นได้ให้คำนิยามไว้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราลองมาดูคำนิยามซิว่า คำว่าจำนวนตรรกยะนั้นมันหมายถึงอะไรได้บ้าง นะครับ จำนวนตรรกยะที่ ในชีตที่ให้ไปเนี่ยเขาก็จะแปลความหมายเอาไว้นะครับ แต่นี้ครูก็จะสรุปให้ฟัง เอาง่ายๆจำนวนตรรกยะหมายถึง จำนวนที่สามารถเขียนอยู่ในรูป อะไร จำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนของจำนวนเต็มหรือทศนิยมซ้ำได้ จะมีอยู่3อย่าง แต่ปรากฏว่าในแผนผังมันมีแค่2อย่าง มีแค่จำนวนเต็มกับเศษส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียน ครูจะเน้นในเรื่องของทศนิยมซ้ำ เพราะว่าตรงนี้ส่วนใหญ่นักเรียนนั้นเขาเรียกว่าจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่ต้องแก้ไขมากก็คือในเรื่องของทศนิยม บางคนนั้นไม่ค่อยเข้าใจ บางคนรู้อยู่แล้วว่าจำนวนเต็ม หมายถึงจำนวนเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็ศูนย์ ใช่ไหมครับ เศษส่วนนักเรียนทราบ อันนี้เคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถม แต่พอมาทศนิยมซ้ำ มันคืออะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะแปลก และเป็นสิ่งที่ใหม่ สำหรับนักเรียนม.2 เพราะฉะนั้น เราก็จะมาดู นะครับว่า มันยาก มันแตกต่างอย่างไร และเราจะทำให้มันง่ายอย่างไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นก็มาดูตัวอย่าง อันแรกเลยเนี่ยเขาก็จะใช้ เขาบอกว่าอะไร จำนวนตรรกยะนั้นสามารถแยกได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆคือจำนวนเต็ม เศษส่วนและทศนิยม ในทศนิยมนั้นเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำนั้นมันมีทศนิยมซ้ำอยู่2แบบ เขาเรียกทศนิยมซ้ำศูนย์ อันนี้แบบที่1คือเป็นเศษส่วนที่หารแล้วลงตัว แบบที่2นั้นเขาเรียกทศนิยมซ้ำ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ แม้กระทั่งทศนิยมซ้ำศูนย์และทศนิยมซ้ำเนี่ย มีนักเรียนหลายๆคนนะครับมีคำถาม ตอบกลับมาว่า ผมไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจมันมีหลายเหตุผลเพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงนี้วันนี้ครูก็จะให้พื้นฐานไปเลย หรือว่าเอาขั้นเริ่มต้นไปเลยว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องตรงนี้เพื่อให้มันเข้าใจเนี่ยหรือว่าให้มันสมเหตุสมผล หรือเพื่อจะได้ไปนำไปเรียนต่อในอะไรเรียก บทต่างๆหรือว่าส่วนต่างๆที่มันยากต่อไปอีกเนี่ยถ้าเราพื้นฐานเราไม่ดีเนี่ย โอกาสที่เราจะเรียนต่อไปมันลำบากเพราะนั้นเราก็มาดูวันนี้ นะครับตัวอย่างในตัวอย่างเขาให้ไว้ เศษ1/2ก็คือเศษ1/2นั้น ถ้าทำเป็นทศนิยมซ้ำนั้นเขาเรียกทศนิยมซ้ำศูนย์คำตอบที่ได้ก็คือ 0.50 ซ้ำศูนย์นะครับถ้าเขียนจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขียนจริงๆมันน่าจะเป็นตัวนี้ เศษ1/2ก็คือ1หารด้วย2เนี่ย นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 0.5 0.5 แต่ในเรื่องของจำนวนตรรกยะนั้น ถ้าที่ยมซ้ำศูนย์นั้นหมายถึง เศษส่วนที่หารแล้วลงตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนจะไม่เคยเรียนที่ไหน ในระดับประถมนั้นเรียนรู้อย่างเดียวว่ามันหารได้นะครับ แต่คราวนี้มาดูกรณีที่2ถ้าเป็นทศนิยมซ้ำ เป็นทศนิยมซ้ำนั้นตามตัวอย่าง เขาก็จะให้มาแค่ เศษ1/3จงเปลี่ยนเศษ1/3ให้อยู่ในรูปของทศนิยม เพราะใน1/3นั้นอยู่รูปของทศนิยมนั้นถ้าเราทำหารยาวโดยใช้หลักการหารยาวนั้นคำตอบที่ได้มันก็คือ 0.3333 dot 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 ก็หมายความว่า3นั้นซ้ำไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น คำตอบที่นี้คำจำกัดความก็คือ 0.3 ซ้ำ3หรือ3ซ้ำ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อยุติ นะครับ ส่วนตัวอย่างที่2จงเปลี่ยนเศษ6/11ให้อยู่ในรูปของทศนิยม เพราะฉะนั้นทำยังไง โดยวิธีการหลักการหารยาว ถูกไหมครับ เพราะหลักการหารยาวก็ทำมาเหมือนเดิมอีก ใช้หลักการเหมือนเดิมตอนที่เราเรียนประถมมา นี่คือหลักการง่ายๆสามารถนักเรียนที่จะหาคำตอบได้โดยที่ ไม่มีข้อเรียกอะไร ความข้องใจหรือว่าคับข้องใจ มันจะออกมาคำตอบมันจะออกมาได้โดยที่ว่าบริสุทธิ์เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ เป็นคำตอบที่ไม่ค่อยมีจะมีคำถาม หรือว่า อะไรย้อนกลับมาให้เรานั้นสงสัยอีก เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะสมบูรณ์เป็นคำตอบที่สมบูรณ์นะครับคำตอบของข้อนี้ก็คือตัวอย่างอันนี้ก็คือ 0.545454 dot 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 หมายความว่า ตัวเลขซ้ำก็คือ54เวลาเราเขียนจุดทศนิยมไปแล้วปั๊บเนี่ยเราจะเขียนคำว่า 0.54 แล้วก็จุดซ้ำมันจะอยู่ข้างบนเลข5กับเลข4เขาจะอ่านว่า 0.54 ซ้ำ54 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นในเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของแบบฝึกมันเป็นใบงาน ซึ่งครูให้ไว้ไม่มาก แค่4ข้อ มาดู แบบฝึกที่ให้ไปมีทั้งหมด4ข้อ แบบฝึกมี4ข้อนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มทบทวนไปในตัวด้วยในเรื่องของ การหารยาวโดยหลักการหารยาวเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเราจะมาตั้งหารยาวพร้อมๆกัน เราจะทำพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการเรียนคณิตศาสตร์ที่ดีนักเรียนจะต้องมีสมุดทดเลขนะครับหรือกระดาษที่ไม่ใช้นะครับรวบรวมเย็บเป็นแผ่นเป็นเล่มเอาไว้แล้วก็เพื่อเตรียมตัวในการทดเลขเพราะนั้นในการเรียนในระดับ มัธยมนั้นสมุดทดเลขนั้นมีส่วนสำคัญมากนะครับจะเป็นตัวชี้ให้นักเรียนเลยว่านักเรียนสามารถจะผ่านอุปสรรคหรือปัญหาตรงนี้ไปได้หรือไม่ได้ มาดูพร้อมๆกัน ในโจทย์ก็ให้มาเศษ11ส่วน15เราใช้วิธีการหารยาว เริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับหยิบขึ้นมาอุปกรณ์ เป็นดินสอปากกา ก็ได้ เริ่มเลยหารยาวนะครับ ครูทำไปในนี้ด้วย ตั้งเครื่องหมายหารยาวซะก่อน นะครับ11เป็นตัวตั้ง15เป็นตัวหาร15หาร11ได้ คำตอบเหมือนกันนะครับทุกชาติทุกภาษา0ครับ หารไม่ได้ ใส่จุด เติม0ที่ตัวตั้ง เป็นเท่าไหร่110คราวนี้มาดู110หารด้วย15ได้เท่าไหร่ครับ ได้อะไรได้7ครับเราก็ใส่เข้าไปค่อยๆช้าๆ15คูณ7ได้อะไรครับ15 2 60 15 4 60 15 6 90 15 7 105ครับ เราใส่เลขไปเลย105ทำเหมือนเลขหารปกติ เหลืออะไรครับ เหลือ5ครับ110ลบ105เหลือ5นะครับ ใส่อะไรครับ ใส่0ต่อเข้าไปเลยครับ แล้วไงต่อ15หาร50ได้อะไร ได้อะไรครับได้3ครั้งครับคือ45ถูกไหมฮะ เหลืออะไรครับเหลือ5เหมือนเดิม ใส่อะไรครับใส่0ครับ15หาร50ได้อะไรครับ3ครับ ได้4มาเขียนมาเรื่อยๆครับ เหลือเศษอะไรครับเหลือเศษ5ใส่0เพราะเราเริ่มเอะใจแล้วสงสัยแล้วว่าเอ๊ะคำตอบข้อนี้ทำไม มันเป็น 0.7333 เราทำซ้ำถึง3ครั้งเราจะรู้ทันทีเลยว่า มันเกิดการซ้ำขึ้นที่ตัวไหน ตัวเลขไหนที่มันซ้ำใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนคำตอบดูคำตอบแรกนะครับคำตอบที่1 11ส่วน15มีค่าเท่ากับ 0.7333 แล้วก็ดอทดอทดอทก็คือหมายความว่าไม่รู้จบ คำตอบที่แท้จริงของเขาก็คือเศษ11ส่วน15นั้นมีค่าเท่ากับ 0.73 3 3 ใส่จุดไว้ที่เลข3ข้างบน จะรู้ทันทีเลยว่า3นี้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับ ละครับ มาถึงบทส่งท้ายนะครับ แบบฝึกหัดเรามี4ข้อ ครูทำ นักเรียนทำเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกัน ทำไปแล้ว1ข้อเหลืออีก3ข้อ นักเรียน ใช้ความพยายามนะครับ ทำให้สำเร็จ แล้วครูมีความเชื่อว่านักเรียนทำได้ ค่อยๆพยายามทำนะครับ ส่วนหน้าสุดท้ายนั้นเป็น อะไรอ่ะ เป็นคำถามปลายเปิด นะครับ เป็นคำถามปลายเปิดเป็นใบงานเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ 1. จำนวนตรรกยะหมายถึง อันนี้มีแล้วในบทความ นักเรียนลองเขียนดูลองหาดูข้อมูลดู ลองใช้อินเทอร์เน็ตดูนะครับหรือไม่มีเราใช้ตำราใช้หนังสือเรียนก็ได้ ลองรวบรวมดูว่าบทนิยามของแต่ละคนนั้น เขาใช้อย่างไรแล้วเรามาประยุกต์ใช้กับตัวเรานั้นเพื่อความเข้าใจนักเรียนเขียนไปตามความเข้าใจนะครับว่านักเรียนเข้าใจอย่างไรคำว่า จำนวนตรรกยะมันหมายถึงอะไรนักเรียนเขียนเข้าไปครับ อันนี้ครูไม่เน้น แต่ครูให้ความสำคัญถึงการนักเรียนสรุปข้อความมาให้ได้ ด้วยความเข้าใจของนักเรียนเอง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญคณิตศาสตร์นั้นต้องใช้ความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ไปการไปก๊อปปี้แล้วไปลอกเลียนเข้ามาอันนั้นไม่ได้ อันนี้เรียนจะไม่ได้เกิดความลึกซึ้งเกิดขึ้นเลยไม่มีทาง คำถามที่สองก็ถามว่าจำนวนอตรรกยะหมายถึงอะไร อันนี้ ก็สำคัญ เรารู้เรื่องตรรกยะแล้วและอตรรกยะอะมันแปลว่าไม่ แค่นั้นเองนักเรียนก็ไปหาบทนิยามมาแล้วใส่คำตอบลงไปความหมายมันลงไปว่าอะไรที่มันใช่ ที่นักเรียนคิดว่ามันใช่ แล้วเราจะมาสรุปกันในห้องเรียน หรือว่าในบทเรียนครั้งต่อไป อันนี้สิ่งสำคัญ อันดับที่สองนะครับ อันที่สองนั้นครูให้เอาไว้ให้นักเรียนเขียนแผนผังจำนวนจริงมาพอสังเขป เอาตามความเข้าใจอยากขึ้นอะไรตรงไหนได้เลยอันนี้เป็นอิสระ เป็นฟรีดอมเป็นอิสระนะครับนักเรียนสามารถที่จะลงไปได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นการเรียนคณิตศาสตร์นั้นมันต้องใช้จินตนาการด้วยเข้าไปช่วย นักเรียนชอบอะไรเขียนไป นะครับถูกผิดเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาอภิปรายร่วมกันในครั้งหน้าหรือในห้องเรียน นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอ ขอบคุณและขอบใจอาจจะไม่ใช่มีนักเรียนดูอย่างเดียว อาจมีผู้ปกครองหรือคนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม อันนี้ไม่ปิดกั้นนะครับก็ยินดีด้วยและ ขอให้โชคดีกับการทำ การบ้านและแบบฝึกหัดขอบคุณครับสวัสดีครับครั้งหน้าพบกันนะครับสวัสดี